สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญยืนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญยืนหลังนามาภิไธยย่อสกนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ ไปดูเหรียญกันเลยครับ เหรียญนี้จะมีขนาดเล็กนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีพิมพ์เดียวนะครับ ก็ดูเหมือนเหรียญยืนที่ผ่านๆมานะครับ อันดับแรกก็ดูที่นิ้วมือหลวงปู่นะครับ ที่จับไม้เท้านะครับ จะมีนิ้วชี้ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตะขอไม้เท้านะครับ นิ้วเท้าหลวงปู่ครับ ด้านหลังครับ เหรียญรุ่นนี้ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ถ้าใครเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้เลยนะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งครับ นิ้วมือหลวงปู่นะครับ ตะขอไม้เท้าครับ แล้วก็นิ้วเท้าหลวงปู่นะครับ ด้านหลังครับ ขอบตัดนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะนำเหรียญเหรียญรุ่นไหนมาให้ชม ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ